สวัสดีครับ มาวันนี้ไม่ได้ทำข้าวหลายวันครับ แก๊สหมดเพิ่งมาส่งเมื่อวานนะครับวันนี้ จะ กะเพราลูกชิ้น ไข่ต้มไปทานที่ทำงานกันครับ แต่เดี๋ยวเตรียมของกันก่อน มาครับ เตรียมของเสร็จแล้วเนาะหั่นลูกชิ้นแล้วเป็นลูกชิ้นเอ็นนะครับ แล้วก็อันนี้ เครื่องผัดเราก็จะเป็น พริกแห้งนะครับวันนี้จะผัดเหมือนผัด คล้ายๆผัดเผ็ดอ่ะมีพริกแห้งมีกระเทียม มีพริกไทยแล้วก็ โขลกใส่กะปิด้วยนิดนึงเหมือนผัดเผ็ดนะครับ แต่ว่า ผัดกะเพรานั่นแหละเนี่ย ใบกะเพราเก็บมาจากหน้าบ้านละ เดี๋ยวเตรียมตัวผัดกันเลยครับ ตื่นสายครับวันนี้เวลาน้อย เปิดแก๊สแล้วเติมน้ำมันลงไปเลยน้ำมันไม่ต้องเยอะเกินนะครับ เอาพอดีพอดี ใส่ เครื่องผัดครับดูเหมือนไม่เยอะนะครับเครื่องผัดอะ เผ็ดพริกเผ็ดครับใส่น้อยๆพอดี เดี๋ยว แฟนทานไม่ได้ครับเป็นโรคกระเพาะแล้ว พริกเผ็ดมากครับ เห็นแค่นี้นี่เผ็ดแล้วนะครับเนี่ย โอ้หอมเลย โอเค พริกเริ่มสุกแล้วก็ ใส่ชิ้นครับ ขออนุญาตเปิดตัวดูด สีครับนี่ขนาดใส่พริกนิดเดียว เติมน้ำครับ เนี่ยสูตรคุณยายเลยครับน้ำล้างครก ปรุงรสกันครับ ชูรสนิดนึง น้ำตาลปี๊บครับ นิดนึง บางคนชอบน้ำตาลธรรมดาก็ได้นะ มาแล้วครับเริ่มปรุงครับ นี่ครับ รสดี ก็ ไปปิดไอ้ หม้อต้มไข่มาครับเมื่อกี้ลืม เดี๋ยวไข่สุกเกิน ครับ ซอสหอยครับ1ช้อนครับ ฝางเขียวครับ นี่ซีอิ๊วขาวครับอย่างละนิดครับ เพื่อความหอม ขาดไม่ได้เลยก็ ซีอิ๊วดำครับ ผัดโบราณใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงครับ นิดเดียวครับเอากลิ่นเอาสี น้ำปลาใส่ที่หลังนะครับเดี๋ยวชิมรสก่อน นะครับสีสัน สวยงามครับ เติมน้ำเพิ่มอีกนิดนึงเดี๋ยวแห้งไปครับ ชอบน้ำน้ำครับ ชิมรสชาตินิดนึงครับ เยี่ยม น้ำปลาครับ สุดท้าย ใบกะเพราครับ เสร็จแล้วครับกะเพราชิ้น เสร็จเรียบร้อยครับ กะเพราลูกชิ้น ไปครับอาบน้ำเตรียมตัวไปทำงานกันครับ สวัสดีครับ